โอเคหรือยัง ไป เล่นเอง หมุน ทำไม่เป็น
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันโต
ไม่มันปกติมันถ่ายมันใช้แอปตัดต่อมันต้องหมุนนะ
เออเหรอ
เราเราแมนนวลแมนนวล
เป๊ปซี่ป่ะ
อะไรนะพี่
เอาเป๊ปซี่ป่ะหรือว่า
เอาน้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่า
เอาเป๊ปซี่ไหมพี่จะกินเป๊ปซี่เหรอเป๊ปซี่ก็ได้พี่
เอสก็ได้เอสเอสเอส อืม
ลองดูลองดู กลัวไม่กลัวไม่อิ่มมั้ง เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะว่าเป็นไงบ้าง ผมสั่งแบบ ข้าวหน้าเป็ดพิเศษ อันนี้ของตากล้องอันนี้ของผมแล้วก็มีเป็ดย่างจานเล็ก จริงๆ เขาบอกว่าจานเล็กหมดเหลือแต่จานใหญ่ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น รสชาติดีอะ น้ำแบบกลมกล่อมแบบหวานอะ เหมือนเหมือนผสมเหล้าจีนด้วยอะ กินแล้วเมาแน่เลย เดี๋ยวลองเป็ดย่าง เป็ดย่างเพียวๆ อืม ไม่ต้องปรุงฮะรสชาติ เยี่ยมมากมากินกัน ให้พี่ลองชิมบ้างว่าเป็นไง น่าจะหิวแล้วมั้งเนี่ย
นี่ครับ วันนี้ก็พาพิธีกรมามา เปิดพิสดาร
ต้องราดน้ำจิ้มด้วยเหรอ
ไม่มัน ชอบกิน
ผมว่ารสชาติ กำลังได้เลย
ชอบกินแบบเครื่องเคียง
ครับ ถอดแมสทำไมเนี่ย หลังจากที่เรา ทานข้าวเสร็จนะก็เดี๋ยว เราจะไปตรงไหนกันพี่
ไปรษณีย์กลาง
ไปรษณีย์กลาง
ใช่
พี่จะไปส่งจดหมายหาใคร
ไม่ส่งจดหมาย ไปเขียนจดหมายอย่างเดียว
อ๋อเขียนจดหมายอย่างเดียว
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวไปกัน ตอนนี้ผมเดินถอยหลังอยู่นะครับผม ไป <coughs> ตามมานะครับตามมา มาถนนบางรักก็ ถนนเนี้ยมันมันมีความหลากหลายหลายชนชาตินะครับผม ไม่ว่าจะเป็นไทยจีน ฝรั่งมีหมดนะครับผม แขกก็มีนะฮะ เราเป็นเจ้าบ้านก็ต้องทำตัวเป็นมิตรครับ บางคนทำตัวเป็นมิจฉาชีพไป ปล้นเขาจี้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นอันนั้นมิจฉาชีพ
เออทำตัวเป็นมิจฉาชีพบางคน ถ้าสมมติพี่ไปประเทศเขาแล้วโดนฆ่าตายพี่จะกลับไปอีกไหมพูดถึง
แต่พี่โดนฆ่าตาย
วันหลังก็ เออวัน
พี่โดนฆ่าตายแล้วพี่จะมีปัญญากลับมา
ก็ไม่ได้กลับไปใช่ไหม นั่นดิ ดังนั้นเราก็ต้องทำตัวเป็นมิตรเราจะได้ เรียกแขกแบบว่ามาเที่ยวบ้านเราเยอะๆนะครับผม อีกไกลไหมครับกว่าจะถึงพี่ไปรษณีย์กลาง
อีกประมาณห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตรเองเหรอ
ห้าร้อยเมตร
อ๋อ วันนี้เดินกันมันนะครับวันนี้
ใช่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินเซ้งตึกแป๊บนึงได้ไหม ก่อนที่จะไปไปรษณีย์เดี๋ยวผมขอเซ้งตึกก่อน ตอนนี้ผมถึงหน้าไปรษณีย์กลางแล้วครับเดินมาจากซอย เจริญกรุงสี่สิบสี่นะครับที่เรากินข้าวหน้าเป็ดมาเมื่อกี้นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควร ก็ออกกำลังกายครับผม อากาศก็กำลังดีครับร้อนกำลังดีครับผม ก็เดี๋ยว เราจะไปเดินสำเพ็งต่อนะครับผม เราต้องต้องใช้ การเดินอย่างเดียวฮะห้ามนั่งรถครับวันนี้ เพราะว่านั่งรถ มันสบายเกินไปครับผมชอบความลำบาก อีกประมาณกี่นาทีได้ที่เราจะถึงพี่
ถ้าจากนี้ไปตาม จี พี เอส ก็ประมาณไม่น่าเกินยี่สิบนาทีครับ
อ๋อ เดี๋ยวอีกยี่สิบนาทีเรามาเจอกันใหม่นะครับผม หลังจากเราเดินมาประมาณยี่สิบนาทีก็ค่อนข้างร้อนใช่ไหมพี่
ครับ
ร้อนแดดมากเลยหน้าดำ
นี่ครับผม
มากๆเดี๋ยว
น่าจะได้ตัวนี้เป็นสปอนเซอร์สักตัวหนึ่งนะครับ
<laughs> วิตามินนะ ยันฮีวิตามินนะ เราก็มาแวะเซเว่นเพื่อตากแอร์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวซื้อน้ำซื้ออะไรด้วย เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเยาวราชเดินสำเพ็งต่อ เราจะได้ของอะไรติดไม้ติดมือไปพี่พี่เอาอะไรหยิบก็ตอนนี้เราก็ถึงสำเพ็งแล้วรถมา <laughs> เดี๋ยวขวางรถขวางรถ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมซื้อ face shield ดีกว่าอันเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยมีหนังด้วยพี่ อ๋อห้ามถ่ายห้ามถ่าย
เฮ้ยถ่ายไม่ได้
ซื้อสักเรื่องไหมล่ะ
เงา
พี่กระเป๋าน่าน่าใช้เหมือนกันนะพี่นะ มีลายทหารด้วย
ตัวไปดู
ดูดิ อันนี้ใบเท่าไหร่อะสวยดีอะ เนี่ย เอาไว้ไปแบบใส่ออกกำลังกายฟิตเนสอะไรเงี้ย อันเท่าไหร่ครับพี่เออเนี่ย
ห้าร้อยห้าสิบบาท
เออสวยดีนะ พี่ว่าใช้ได้ปะแบบนี้
ใช้ได้ครับซื้อมาใช้ได้ครับถ้าซื้อมาใช้ไม่ได้ก็อย่าซื้อครับ
เออไปไปจะเอาไปฟิตเนสแต่ว่ามันกันน้ำไม่ได้ไง มันเป็นผ้าอย่างเดียวมัน โอ้อันนี้ขายหลอดไฟเหรอ หลอดไฟเยอะเฮ้ยช็อตยุงช็อตยุง
แล้วไปช็อตยุงได้
เฮ้ยซื้อพี่เขาพี่เขาพี่เขาเก๊ก เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
เยอะเลยของเล่น
อันนี้ขายอะไร
นะครับ
ชุบแป้งทอดเหรอ
แป้งทอดสักสักสักกินไหมครับ
เออลองสักหน่อยไหม นี่อะไร ของกินเหรอ อืมของเยอะของเยอะแยะเลยพี่
ใช่
โอ้ไปตรงนู้นดีกว่า เผื่อได้กลับบ้านสักสี่สี่ซ่าห้าพัน <laughs> เอาโค้กแก้วหนึ่ง
ได้เลย
กิน เพิ่มความ สดชื่นหน่อย เท่าไหร่อะพี่ อุ้ย รถชน <laughs> เรียกเรียกประกันได้หน่อย อุ้ยครับ รถ รถเข็นเยอะ
อันนี้มุมมองมุมมองพ่อค้าครับ
ครับ
มุมมองพ่อค้า
นี่ถ่ายถ่ายนี่ถ่ายนี่
มาถ่ายอะไรครับ
ฟองฟอดเลยพี่ ใส่ใส่ไฮเตอร์ลงไปหรือเปล่า
ใกล้ใกล้เสียแล้ว
ฮะ ครับ
Thank you พี่
ครับผม
ครับผม โอ้โหดูชื่นใจหนะครับ
เฮ้ยดูดผิด อ๋อมันต้องเข้านี่ อืม
มุกเยอะนะเราครับเต้ยพิธีกร
เอา มันบางคนแบบ ใช้แว่นทิ่มตาใช่ไหมเราก็อันเนี้ยทิ่มทิ่มผิดรูไง ทิ่มเข้าจมูกอะไรเงี้ย
อันนี้คือเราจะไม่ได้แวะดูแวะซื้ออะไรเลยใช่ไหม
ครับยังครับ ตังหมดครับผม เอาไหมน้ำส้มไหมน้ำส้มไหมน้ำส้มละขวดไหม ฮะ
ฮะ
กินน้ำส้มละขวดปะ
จัดมาเลยครับ
น้ำขวดเท่าไหร่ครับ
ขวดยี่ห้าค่ะ
ยี่สิบห้าบาท
กี่ขวดดี
ขวดเดียวครับ
ดื่มไหมหรือว่าใส่ถุง
ดื่มครับ
จ้ะระวังรถมานี่
เฮ้ยรถมาอีกแล้ว
กินส้มจะมีรสชาติไหมเนี่ยเป๊ปซี่ด้วยส้มด้วย
ผมซื้อให้ตากล้อง
อ๋อขอบคุณครับ
ครับผม
ขอชวนผมมา
ไปไปไปโอเคครับครับ
ถ่ายรายการครับ หนึ่งวันเสียอะไรไปบ้าง
อะไรนะ
ถ้าหนึ่งวันเสียอะไรไปมั่งล่ะอย่างกระตังนี่เสียเยอะกว่า
โอ้
จริงนะ
<laughs>
ใช่ไหม
ครับ
ต้องใช้ต้องกินเนาะพูดถึง
น้ำส้มนี่เปรี้ยวมากเลยครับ
อ้าวส้มสด
อ๋อครับผม
อืมเปลือกอยู่โน่น
เปลือกอยู่นู่น
อืม
อ่า เออเปลือกอยู่โน่นเออนั่นแหละ
เนี่ยเปลือกอยู่นู่นครับ
อ๋อ
น้ำส้มสดอันนี้คั้นสดๆเลยไม่ได้ผสม จ้ะ
ไป เราไปเดี๋ยวเราไปถ่ายตอน
กินแล้วตื่นเลยครับ
ใช่กินแล้วตาสว่างดีไหม
ดีครับ
<laughs>
ดีดีกว่าหวาน
แต่ระวัง
ดีกว่าหวานครับ
ไปไป
ครับผม
ครับ เดี๋ยวลองน้ำอัดลมโบราณหน่อยนะวันนี้
โอเคซาซี
อันนี้น้ำอัดลมแบบว่า ตามท้องตลาด
โอ้นี่ อันนี้อันนี้มันเป็นไอ
ครับ
ไอไอโคล่า
โคล่า
อันนี้มันจะ
เป็นไงอ่ะ
เยี่ยมกว่าอีก
ครับผม
อ่าลอง
เดี๋ยวลองดูลุงทำหน่อย
อ่าลองดูอาถ่ายวิดีโอได้เลย
ครับ
ทำเองไหมจะทำให้ให้เป็นเป็นเป็นพ่อค้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงโชว์ก่อนดีกว่า
อ่าได้ได้ได้
แก้วเท่าไหร่ครับลุง
ครับแก้วยี่สิบห้าบาทเองจ้ะ
อ๋อ
อืมเอาเอา
ใส่อะไรบ้างครับเนี่ย
เอาเอาเอารสไหนดีมันมีมะนาวมีบ๊วยตาตีสตรอเบอรี่ลิ้นจี่เขียวครีมโซดาโคล่าน้ำแดงซ่าบลูเบอรี่องุ่น
มีเอา โอ้รสเยอะมากเลย
เยอะแต่ผสมชอบหวานหรือชอบเปรี้ยว
เอา
หวานหรือเปรี้ยว
รถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถไม่เอานะครับ
เออเออเออ เออ อร่อย
<laughs> เอาลิ้นจี่แล้วกัน
นั่นแหละลิ้นจี่
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวลิ้นจี่ผสมบลูเบอรี่เขาเรียกว่าบูฮาวาย
นี่ไปอยู่คณะอะไรมา
อ่าบูฮาวาย
เออนี่
ครับ
กินแล้ว
อะไรนะ
กินแล้วก็ดอก
โอ้โห
นี่
ลุงอารมณ์ดี
เอาเถอะนะดู ดูเห็นไหมเห็นไหมจำเลยจำเลยไหม
ลิ้นจี่
เออเนี่ยละนี่เขาเรียกว่าบูฮาวายนี่โซดาครับปึ๊ด
โอ้อันนี้คืออะไรอะ อันนี้คือใส่อะไรโซดาเหรอ
ปึ๊ดปึ๊ดเนี่ย แตกเลยปั๊บอย่างนี้นะ โอ้ย
สุดยอดเลยอะ
สนุกดีเลยนี่อ่ะเรื่องจริง
แถวบ้านผมก็มีขายในปากน้ำ
มีมีมี
แต่ไม่เหมือนที่นี่นะครับ
แต่ว่ามันจะมีจะมีน้อยแล้วค่อนข้างน้อยแล้ว
สมุทรปราการ โอ้คนก่อนคนเก่าก็เดสโมเล่สวรรคตไปมั่ง
ครับ ลุงอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่จะเจ็ดสิบไอ้จะเจ็ดสิบแล้ว
โอ้
หกหกหกแปด
ยังแข็งแรง
เออจะได้จะได้
อยู่เลย ทำงานทุกวันนะ
เออมันขยันขยัน
ครับ
นี่นะล้นจอเลยนะล้นจอเลย
โอเค
ครับล้นจอเลยนะ
เดี๋ยวลองลองชิม
ลองลองลองดูด
ลองชิมดูก่อน
เอาเถอะนะล้นจอลองดูดู
อุ้ย
เป็นไงจำเลยเอา
มุกเดิมอีกแล้ว
อย่าอย่าถี่ทิ้งนะครับอย่าถี่ทิ้ง
จำเลย เออจำเลย จับไหม
อร่อย
จับเลยนี่ในห้างแก้วละ
เหมือนน้ำผลไม้อ่ะ
แก้วหกสิบห้าบาทในห้างนี่เราเอาแค่นี้เป็นผลไม้ทั้งนั้นนะอร่อยนะเรื่องจริงไม่ใช่พูดเล่นนะนี่อืม
อืม
ดูดูดูทั้งหมดเลยเต้ย
เอ้ยเอาเลยโอ้พี่เต้ยเหรอไอ้คนรูปหล่อนี่พี่
อือ
หมดยังหมดยัง
เต้ยด้วย
ครับผม ยังไม่หมด
ก็รูปหล่อ
เอาให้หมดเลย
ยังยังเอา
จุกจุกจุก
โอ้เดี๋ยว
เอาเอาให้หมดเลยทีเดียวทีเดียวหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแถมแถมให้อีกแก้วนึงเอาเลยเอาเลยเอา
จะบอกจะบอกว่าไหนเนี่ยหมดยัง
ยัง
ใกล้แล้ว
ยังเดี๋ยวเดี๋ยวแถมให้เดี๋ยวแถมให้ช่างภาพหน่อย
ครึ่งครึ่งแล้วเหรอ
แข่งให้ยังภาพใช่ไหม
เออยังจริง
เดี๋ยวครึ่งแก้วยัง
ยังยัง
จะบอกว่า จะเล่นมุกซะหน่อยโอ้ยลุงลุงลุงให้น้อยนะเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
เออ มา เออเออเออเดี๋ยวมาเติมมามาเติมเติมมาเลยเติมเลย
เรียบร้อยครับ เอานี่แถมแล้วครับลุง
เออ
โอ้ใจดีมากขอบคุณมากครับ
โอ้มันโอ้โหคนเราเนี่ยมีน้ำใจให้กันนะมันจะมีอะไรเรา
โอ้ลุงขายขายตรงนี้ประจำไหมครับเนี่ย
ประเทศไทยเนี่ย ครับผมพรุ่งนี้อยู่เจอกันอยู่สำเพ็งครับ
คุณขายดีนะลุงนะ
อ๋อ
ครับสำเพ็งนี่นะผมเป็นคนอารมณ์ดี
ครับผม
มีอะไรก็แบ่งปันกันกินอย่าไปซีเรียสอะไร
แล้วช่วงโควิดที่ผ่านมาขายดีไหมครับลุง
โอ้ย่อย่อออกมาเลยจาก วันละพันสองพันเหลือวันละสี่ห้าร้อย
นี่คือแก้ว
อ๋อ
แก้วสองเหรอครับเนี่ย
นี่ นี่เออนี่แหละเห็นไหม
ลุงอันนี้อันนี้ชาลีคือใครครับ
ซาสีเหมือนยาหม่อง
อ๋อชาลี
เออเออเออเอาลองไหมเอามา
ทำไมผมอ่านว่าชาลี
เอาไหมซาสีซาสี เออซาสี
เออมีคนบอกว่า
ครับขอบคุณมากครับ
เอาเลยเอาเลยครับ
ทำไมมีคน
ครับผม
เชิญ
มีคนชอบเรียกว่าน้ำยาหม่องครับ
เออนี่แหละของแท้ดั้งเดิมโอ้โทษ
นี่นะครับ
อ่ะลองดูเอาให้กินดูดิ
เอาตีตีแล้วอ่ะ
ให้ให้กิน
ตากล้องต้องชิมแล้วล่ะ
แล้วก็ลองกินกินดู
ใช้หลอดเดียวกันได้ไหม
จะหอม
ได้ได้ครับ
ไม่ไม่กลัวโควิดใช่ไหม
หลอดเดียวกับมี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 อีก
ไม่เป็นไรครับรอเดียวครับเรื่องครับ
เออได้เออมีเยอะแยะหลอดเนี่ย
<laughs> กินกันได้
หอม
เป็นไงบ้าง
อร่อยครับหอม
เดี๋ยวกระดองอะไรเนี่ย เอ้ยเย็นสามทุ่มแล้วกัน
มีการออกเอ็กเซนด้วย
เอ้ ยอย่าดองหลบไปเลย
ครับผม
เออ
โอเค
อืม
ขอบคุณมากครับลุง
ครับผม
ครับตั้งใจครับ
ครับ
นี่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 
<laughs> ครับ
นี่
ครับ
นี่ผู้หญิงชอบแล้วนี่เพราะว่า
ทำไมฮะ
บึนอะไรดีบึกบักบึกบัก
<laughs>
เดี๋ยวนี่แหละของแท้ผู้ชายตัวจริงใช่ไหม
เนี่ยครับ
ของแท้
สุดยอดเลยครับขอบคุณครับ
ครับครับผม
ไปแล้วครับ
ครับ
ลุงใจดีด้วยแถมแถมให้ด้วย
เนี่ยครับ
ครับ อัลมอนด์นะครับผม
ค่ะ
เพลงหญิงแป๊เนี่ยครับ
แป๊บ
แก้ว เป็นแก้วหรือเป็นถุงครับป้า
ถุงก็มีแก้วก็มี
เอาเป็นแก้วแก้วแก้วสิบห้าบาท
เนี่ยครับ บ้านเราเรียกว่านมอัลมอนด์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่มันเป็น
อืม
มันประโยชน์เยอะเลยใช่ไหมครับ
มันเอามันผสมแอปริคอตค่ะ
มันแก้อะไรนะครับ
ผสมอะไรนะ
แก้
สรรพคุณ
แก้ไอล้างปอดล้างไขมันกินกินแก้เจ็บคอ
อ๋อ
ใช่ครับ
เป็นยาแก้ไอโดยเฉพาะเลยค่ะยาแก้ไอที่ชวนป่วยอ่ะ
อืม
ชวนป่วยเผ็ดแบบก็ออกเผ็ดๆหน่อยนะ
หอมนะครับเนี่ย
ออกเผ็ดๆหน่อย
เมื่อก่อนแม่ผมมาซื้อประจำ
อืม ออกเผ็ดๆแล้ว
มันเป็นยาแก้ไอไงออกเผ็ด
อ๋อ
เผ็ดซ่าๆนิด
ลองดู
ถุงเท่าไหร่นะครับ
ๆถุงละยี่สิบ
พี่ซื้อกลับบ้านไหม ลืมตัวอีกแล้ว
ใส่ถุงไหม
ใส่ครับ
รสชาติเป็นยังไง
ออกเผ็ดๆนะ
ออกเผ็ดๆซ่าๆแต่เจ้าอื่นก็ไม่เผ็ดของเราอย่าเผ็ดเพราะเราใส่เอพิคอตอะ เจ้าใช่ไหม
มันมันดีมันมัน
เหมือนเขาที่เรากินซาเว่นเส้นอะ
ครับผม
อืมใช่ครับกินอย่างนั้นเลยครับกิน
อือหือ
เมื่อกี้สั่งไว้สามถุงใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ๋อคนมาซื้อเยอะมาก
แก้แก้ไอเมื่อเช้าเมื่อเช้าผมยังไออยู่เลย
โทรศัพท์มาซื้อโทรศัพท์มาสั่ง
เมื่อเช้าผมยังไออยู่เลยแบบว่าสงสัยว่าตัวเองเป็นโควิดหรือเปล่า
เหรอครับ
<laughs> กินอันนี้หายหายไอเลยครับผม
ไม่สู้ต้องสู้นะ
นี่นะครับ กำลัง ลงรถใต้ดินนะฮะอ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการมาตะลอนสำเพ็งในวันนี้นะครับผมก็ อ่าได้เที่ยวได้อะไรแบบว่าหลากหลายนะครับ เห็นการใช้ชีวิตของคนแถวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบเร่งรีบเนาะแบบว่า รถ คือ เข้าออกไม่ขาดสายครับพี่ต้องต้องหลบรถอ่ะเดี๋ยวรถรถชน
มันเยอะ
ต้องจนต้องเรียกประกันมาเคลมเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้เดินไปเดินมารถเก็บเท้าครับ
ครับ ชนชนผมด้วยเมื่อกี้ ดีที่รถเขาไม่เป็นอะไร <laughs> ก็ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปถ่ายอะไรก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ช่องว่าง วาไรตี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม